Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER นะคะ วันนี้พัดก็จะมาเปิดประเด็นร้อนตอนนี้ที่ว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนให้ความสนใจนะคะ นั่นก็คือน้องมังกรตัวใหม่ที่กำลังจะเข้านะคะ เร็วๆนี้อาจจะประมาณ สอง อาทิตย์ต่อจากนี้นะ ถ้าอย่างเร็วที่สุด ก็คือเป็นมังกรที่เพิ่งเข้านะคะ เพิ่งมีการประกาศจากเว็บเอ่อของ Utopia Origin นะคะ ที่เป็นทางการว่าแบบเออจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มานั่นก็คือมังกรตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนมังกรสายฟ้านะ ซึ่งแน่นอนว่าพัดไปดูข้อมูลมาแล้ว confirm ว่ามันต้องเติมนะคะ มังกรตัวนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็น speed ของมันนะคะ เรียกได้ว่าเป็น speed ที่เท่ากับมังกรเขี้ยวกุดเลย เอาจริงๆพัดแอบรู้สึกว่าไม่คุ้มนะคะ ราคานี้ แล้วแบบได้ speed แค่นี้ แต่ก็นะ ยูโทเปียขายความสวยงามอลังการนะคะ ไม่ได้แบบขาย <laughs> การใช้งาน ซึ่งเอาจริงๆนะพัดว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบเออแค่อยากได้สวยๆเนี่ยก็เหมาะอยู่นะคะ ก็โอเคควรจัด แต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้ความคุ้มค่านี่ก็อาจจะหาเป็นมังกรเขี้ยวกุดดีกว่านะคะ เพราะราคาถูกกว่า ซึ่งเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่ดูมาถึงตรงนี้ก็คงจะมีความสนใจไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับเจ้ามังกรตัวนี้ และก็อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่ามันต้องใช้เงินเปย์เท่าไหร่นะถึงจะได้มาวันนี้พัดก็เลยสรุปมาง่ายๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของกาชาที่ใช้สุ่มนะ ซึ่งการสุ่มเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ ตู้สุ่มหอยเลยนะคะ ซึ่ง confirm การันตีได้มังกรแน่ๆก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในการสุ่มแต่ละครั้งนะคะ มันก็จะ ใช้เหรียญอันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญกาชาที่เขาขายอยู่ในร้านค้าตอนนี้นะ ก็คือจะเป็นเหรียญละ สิบ คูปองนะคะ ซึ่งเราจะใช้ในการสุ่มเนี่ย หนึ่งครั้งใช้ ห้าสิบ เหรียญนั่นเองนะคะ เท่ากับว่าในหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะต้องสุ่มทั้งหมด ห้าร้อย คูปอง แล้วพัดก็ทำการคิดคำนวณด้วยสมองที่ชาญฉลาดของพัดมาแล้วนะคะ ว่า ถ้าเราจะสุ่มให้ครบ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องสุ่มทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ ก็คิดตามนี้ได้เลย เราต้องสุ่มครั้งละ ห้าร้อย คูปอง ซึ่งมันจะเพิ่มทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งนะคะ ถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เท่ากับว่าเราจะต้องสุ่มทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง ก็คือการันตีว่าได้มังกรแน่ๆชัวร์ๆ ถ้าเกิดว่าเราสุ่ม ยี่สิบห้า ครั้ง ครั้งละ ห้าร้อย ก็จะใช้เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คูปอง ก็ถ้าจะให้คิดแบบง่ายๆนะคะ เติม เอ่อ แพ็กเกจแรก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ คูปอง สอง ครั้งนะคะ เราจะได้คูปองทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คูปอง ก็คือจะเหลือคูปองอีกนิดหน่อยเอาไปใช้ครั้งหน้าได้นะคะ อันนี้ก็คือรวมมูลค่าแล้วสำหรับระบบ iOS นะคะ เติม หกพันสี่ร้อยแปดสิบ คูปอง สอง ครั้งเนี่ย จะเท่ากับ หกพัน บาทนั่นเองนะคะ ครั้งละ สามพัน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ด้วยนะว่าระบบปฏิบัติการของที่เพื่อนๆใช้เป็นอะไรนะคะ ราคามันไม่เท่ากัน แล้วอันนี้ก็ยังไม่ได้พูดถึงการเติมที่แบบว่าเออให้ได้คุ้มๆด้วยนะ จริงๆอ่ะมันก็จะไม่ต้องราคานี้ก็ได้ อาจจะเติมได้ถูกกว่านี้นะคะ ถ้าเรารู้จักวิธีการเติมว่าเติมแพ็คไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันเนี้ยพัดยังไม่ได้พูดถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีเวลาว่างพัดค่อยทำคลิปแยกให้ดูแล้วกันเนาะ มันจะมีวิธีเติมที่แบบว่าเออเราเติมแพ็กเกจที่น้อยกว่า แต่ว่าจำนวนครั้งที่มากกว่าเนี่ยมันทำให้เราได้คูปองมากกว่าด้วย อันนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเนี้ยพัดจะมาคิดให้ดูง่ายๆคร่าวๆ ก็คือสรุปแล้วมังกรตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆอยากจะได้นะคะสำหรับระบบ iOS นะคะ ก็เท่ากับว่าตัวละ หกพัน บาทนั่นเอง
ว้าว
ก็รู้ค่าตัวน้องกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็เก็บเงินรอตั้งแต่วันนี้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเอ้ยมันเกินงบประมาณเราไปก็เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นแทนก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลย พัดก็มาคำนวณให้ดูคร่าวๆแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะปังอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้คุ้มที่สุด แต่ว่าเออก็ให้ดูคร่าวๆเนาะว่ามันประมาณเท่าไหร่ คือสมองระดับเอ่อความจีเนียสด้านคณิตศาสตร์ของพัดคิดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ <laughs> ก็โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการเติมแล้วก็มังกรตัวใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้พัดด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้พัดก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย